นี่หน้าผาสวยงาม แล้วก็น้ำใสสวย เดี๋ยวผมพาเข้าไปใกล้ๆ แต่น้ำมันใสมาก น่าจะพอเห็นนะ โห น้ำใสสุดๆอ่ะ โคตรน่าเล่นน้ำเลยอ่ะ นะครับ รอบบริเวณก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าผาที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันมุมนี้นั่นเอง สวัสดีครับแม่ตอนนี้นะฮะเราก็มาที่ลับแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นเหมือนหน้าผาสวยงามแล้วก็เอ่อเป็นทางเดินเทรลที่ดูน่าตื่นเต้นนะฮะของคนที่อาจจะชอบความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาดูว่าไม่รู้ว่าจะเทิร์นยากไหมนะฮะเส้นทางก็เป็นประมาณนี้จริงๆมันเป็นเหมือน private land นะ <laughs> เป็นเหมือนทางเดินเทรลนะฮะไม่รู้ตกลงมันสามารถที่จะอ่าเขาเรียกตามถูกต้องตามกฎหมายได้ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะแต่เราก็มาลองดูแล้วกันนะทางแบบนี้แล้วก็คาดว่าคงจะมีคนมาประมาณนึงมันก็เลยดูเส้นทางมันดูเคลียร์ประมาณนึงเหมือนกันเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าเส้นทางในการเดินเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะนี่เนี่ยเขาก็ทำทางเข้าเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะแล้วก็มีคำว่า E อะไรนี่คืออะไรนะครับนะครับเนี่ยมีเป็นเส้นทางแบบบันไดเดินลงไปเลยเนี่ยฮะมาเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันนี่นะฮะจริงๆแล้วมันจะเดินไปกันไปทางไหนวะให้สำหรับมาเดินเทรลเลยอ่ะเป้าหมายก็คือเราเดี๋ยวเราจะไปดูวิวกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองเนี่ยมีลงมีรั้วเป็นเรื่องเป็นราวมากนะครับเออหรือเออไม่รู้เหมือนกันนะก็จะมีทางง่ายๆให้เดินเลยนะเป็นแท็กเห็นชัดเจนน่าจะไม่หลงง่ายๆนะฮะลงมาเรื่อยๆเดินดิ่งดิ่งตรงลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มาเจอกับเดี๋ยวให้ดูนะไม่รู้เห็นอย่างตาผมเห็นไหมนะน้ำใสสุดๆน้ำสีน้ำเงินสวยมากเลยนะฮะแล้วบริเวณนี้น้ำใสมากๆเพราะว่ามันคงจะเขาเรียกอะไรไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเพราะการมาเส้นทางก็คดเคี้ยวพอสมควรนะครับเนี่ยแล้วก็มาเจอมุมมุมนี้นั่นเองนะครับน้ำใสมากเลยกระสระน้ำอ่ะน้ำใสสุดๆไปเลยแต่ตอนนี้ขาเริ่มเป๋นิดนึงเริ่มแบบว่าขาสั่นเพราะทางมันลงแบบดิ่งลงมาอย่างนี้เลยนะดิ่งลงประมาณแบบแปดสิบองศาได้เลย ดีแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ลื่นมากนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไร หน้าฝนมันคงจะค่อนข้างลื่นเลย หมายลับ โอเค อะไรประมาณนี้ อันนี้แดดหดไปละ อ๋อแล้วก็จะมาเห็นหน้าผาสวยงามตรงนี้นะฮะ นี่หน้าผาสวยงาม แล้วก็น้ำใสสวยเดี๋ยวผมพาเข้าไปใกล้ๆ โอ้น้ำใสจริงอ่ะเดี๋ยวทำไงให้ถ่ายแล้วให้มันเห็น นี่นะฮะ เห็นไหม โอ้โหไม่เห็นแน่ๆเลย แต่น้ำมันใสมาก น่าจะพอเห็นนะโหน้ำใสสุดๆอ่ะ โคตรน่าเล่นน้ำเลยอ่ะ นะครับ รอบบริเวณก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าผาที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันมุมนี้นั่นเอง เราก็จะถ่ายเหมือนกันโอเค ต่อนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าขาสั่นมากเลย โอ้ย ขาสั่นมากนะครับ มันมีทางเดินขึ้นไป นี่เลย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นป่ารกๆแล้ว เป็นหินรกๆแล้ว เนี่ยฮะบริเวณนี้ ก็น่าจะไปได้สุดแค่นี้ เดี๋ยว อุตริปีนขึ้นไปตรงนี้นิดนึงหน่อยแล้ว นะฮะ อ่ะต้องเอากับต้องเขย่านิดนึง เผื่อมีตรงมีสัตว์อะไร ไล่ไป นี่นี่น่าจะเป็น จุดบนสุด ไม่มีอะไรให้ พยุงนอกจากเถาวัลย์ ขามันสั่นนิดนึง โอเค นี่ก็น่าจะเป็นจุดบนสุดละ นะครับ ของที่นี่ แหม วันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นวิวอะไร แต่ถลายไปไม่ได้แล้วถลายลงไปนี่เป็นหน้าผาแล้ว แล้วก็ตรงนี้อุ้ย อุ้ย ดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัย ดูเหมือน มันแบบ ยุบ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  จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เป็นหินก็ได้ มันอาจจะเป็น เดี๋ยว วางไว้ วางไม่ได้อีก วางที่เดิมแล้วกัน มันเหมือนเป็น ยวบยวบอ่ะ ซึ่งอย่าเดิน มาคนเดียวด้วย ยวบไปไม่รู้เรื่องเลยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะฮะบริเวณนี้ นะครับ เนี่ยขามันสั่น ทำให้ ก้าวแต่ละก้าวที่ ดูไม่ค่อยมั่นคง โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ผาหินดำ ไม่รู้ดำตรงไหน นะแต่ดูตรงนี้ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันตรงที่ว่า นี่ครับดูก้อนหินเนี่ย เนี่ย ก้อนหินมันแบบ มันอยู่ได้เพราะเถาวัลย์หรือเปล่า เนี่ยฮะ วาง เริ่มไม่ มันอยู่ด้วย เถาวัลย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ดูเกยเกยแบบเป็นหินเกยเกยกันนะ ก็ดูน่าหวาดเสียวน่าตื่นเต้นนะฮะ ใครจะมาถ่ายรูปอะไรก็ ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะดูหินแล้วมันไม่มั่นคงแล้วมันไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะฮะ อะไรอย่างนั้น มันเป็นเหมือนสไตล์ฝรั่งที่แบบ ฝรั่งเขาเห็นพื้นที่ ว่างๆอะไรแล้วก็ มาเซอร์เวย์กันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเคเราก็จบทริปแต่ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว ก็โอเคแต่สำหรับคนที่มาเล่นน้ำไม่รู้เล่นได้ไหมนะแต่ถ้าเล่นได้เนี่ยก็ต้อง ไม่ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ต้อง อดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าบริเวณนี้มัน ไม่มีคน ถ้ามากันมากกว่าสองคนก็จะดี นะฮะ นะขามันสั่น ขา แต่น้ำใสมากเลย อยากจะลงไปถ่ายใกล้ๆแต่ ไม่เอาดีกว่า นะก็ดูประมาณนี้แล้วกัน น้ำใสๆประมาณนี้แล้ว เนี่ยฮะดูเว้ย มันเป็นแบบพื้น หินแบบ ดูไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่เลย นะ เหมือนเหมือนเถาวัลย์มันรองหินอยู่อ่ะ รู้เห็นมันนะ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคแล้วทางก็ลื่นๆด้วยนะ เป็นทรายแบบ ลื่นๆไหลไป ก็ตามนั้น โอเคฮะไงแค่นี้ก่อนแล้วกันเอียงไปเอียงมา น้ำใสมาก